ครับนี่ก็เป็นภาพปิดท้ายนะครับของเดือนมกราคม 2566 นะครับวันที่ 31 มกราคม 2566 นะครับที่บ้านร่องกล้าตำบลเนินเพิ่มอำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลกนะครับนะหลายๆท่านรู้จักกันดีนะครับก็ เป็นแม่คะนิ้งอีกแล้วนะครับนะเช้าของวันที่ 31 นะครับ-3 องศานะครับ นะปีนี้นะครับก็รู้สึกว่าเป็นมาค่อนข้างยาวนานเลยหนาวตลอดนะครับนะทำให้ซากุระสวยนะครับแล้วก็หมู่บ้านแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านอยู่ในหุบเขานะครับใจกลางอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะฮะเป็นแอ่งกระทะนะฮะตามลำธารต่างๆเนี่ยนะครับก็เลยว่า ความหนาวนะครับก็เลยจึงหนาวมากที่สุดในเขตจังหวัดพิษณุโลกหรือเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านั่นแหละครับนะความหนาวนะครับ ดังนั้นนะครับในเมื่อ หนาวเย็นนะครับ ก็เลยเกิดเป็นแม่คะนิ้งนะครับให้สังเกตนะครับวันไหนที่หนาวติดต่อกัน 2-3 วันแล้วก็ไม่มีลมพัดนะครับน้ำค้างจะลง จากนั้นก็ ในพื้นที่ก็กลายเป็นแม่คะนิ้งหรือเหมยขาบนั่นเองนะครับที่หมู่บ้านร่องกล้านะครับนะก็หลายๆท่านปีนี้นะครับที่มาชมซากุระนะครับ ก็รู้สึกว่าไม่ผิดหวังพบกับทั้งซากุระสวยๆในหมู่บ้านแล้วก็แม่คะนิ้งที่หนาวเย็นที่สุดนะครับนะก็ฝากภาพสวยๆให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันครับ นี่แหละครับทูบริเตอร์ในภาพนี้ครับก็-3นะครับ ก็ขึ้นมาบ้างแล้วนะครับนะก็หลังจากที่จับไปจับมานะครับเพิ่มความอุ่นนะครับ นี่ก็เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะครับเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะครับบริเวณ กระมังนะครับชาวบ้านเขาก็ยกขึ้นมานะครับนะเป็นแผ่นเลยนะครับนี่นะฮะเป็นน้ำแข็งลักษณะนี้นะครับไม่นะครับก็เย็นจับใจเลยปีนี้นะครับ เอาไว้พบกันใหม่นะครับในช่วงแม่คะนิ้งนะครับ มาที่หมู่บ้านร่องกล้าสำหรับช่วงนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ